ครับวันนี้เราอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคนครอุบลครับ วันนี้เรามาดูครับครูสาวๆทำอะไรกันครับ ครูสาวๆนี่ลูกสองนะครับ นี่ครับ ครับโอ้ร้านผลไม้มาใหม่ครับ ร้านผลไม้มาใหม่ครับ นี่ครับ โอ้โหไม่ธรรมดาครับร้านนี้ครับ คนขายใส่สูทนะครับ นี่ครับ นี่มาแล้วครับ ผลไม้ครับ ผลไม้ครับ นี่มี
ฝรั่ง
กระลอพร้อมกระลอครับกระลอ
ฝรั่งเหรอฝรั่งฝรั่งสดเหรอ
นี่ครับ มีปลัดขิกครับ
ฝรั่งแช่บ๊วยเหรอ
มีหนังสติ๊กด้วยนะครับนี่ครับ
อยากจะทำได้แตก
นี่มีผลไม้นะครับ ผลไม้สดผลไม้ดองครับ แล้วก็มี กระท้อนด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งนึงครับ
บ่ายโมงตรงเข้าไหวเลย
ครูนี่เป็นครูฟรีได้ปกติบ่เคยมีเลย คุณครูแบบบ่ได้สอนวันจันทร์
ว่า ดีจังเนาะ
อืมนี่แหละสิ่งที่ต้องการ ยุบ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 ขึ้นเขา
เราจะว่างแค่
นี่ไงพอมานำ
สามสัปดาห์แค่นั้น
อืม
เอาแรงแท้ ไปซิมเจ้าเจ้าจะออกอากาศได้จะต้องเบิ่งก่อนด้วยนะ
ว้าว
นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตืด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 
มันต้องดูเสียงนะคะ
โทรศัพท์อยู่เสียงดีใช่ไหม
นี่ครับนี่ครับ
อะไร
เสียงดีมากครับ ชัดเจนครับ
เอาหน่วยสุกหวาน
นี่ครับร้านนี้ครับ
กรอบ เน่าไม่เอา
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว